เป็นเรื่องอีกแล้วครับพี่น้องหลังจากที่มี FC ท่านหนึ่งออกมาโพสต์ถึงน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองเออ เป็นที่น่าจับตามองมากๆของโลกโซเชียลในตอนนี้สำหรับตัวน้องเพลงพิมพ์ลดาเองบว่าสิขยับเขยื้อนไปไสนะคะก็เป็นกระแสไปเบิดเลย และกระแสในโพสต์โพสต์นี้ก็เป็นกระแสตีกันไปตีกันมากค่ะพี่น้องให้น้องเพลงพิมพ์ลดาเองนะคะ ในช่วงนี้ก็มีการทำงานกับทางวงแสงทอง วงของคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองนะคะ หลังจากที่มีการตัดสินใจมาอยู่กับวงแสงทอง เพราะว่าได้มีการฉีกสัญญากับทางโตเกียวมิวสิกจะเรียกว่าฉีกสัญญาไหมก็ไม่หรอกเอื่นมาแบบคืนสัญญาซะคืนสัญญากับทางโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็คือบอสบิ๊กเองและกับบ่มีการปรับใดๆทั้งสิ้น ซึ่งจำนวนค่าปรับนี่มันหลายบาทมากๆนะคะ ที่ได้ย้อนฟังข่าวก่อนหน้านั้นเนาะ แล้วหลังจากที่มีการตัดสินใจมาอยู่กับทางคุณเนี่ยแพ้วพราวก็เฮ็ดให้กระแสคนมองน้องเพลงพิมพ์ลดา เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ชั่วข้ามคืนค่ะพี่น้องเฮ็ดให้กระแสเปลี่ยนเฮ็ดให้คนเข้ามาคอมเมนต์จากคนรักก็ไม่รักแล้ว จากคนเกลียดก็ยิ่งเกลียดขึ้นไปบัดที่นี่พี่น้อง มันเฮ็ดให้เกิดกระแสต่างๆนานาเข้ามาแล้วเฮ็ดให้เด็กน้อยอายุเพียงแค่สิบเจ็ดขวบเนี่ยสิบเจ็ดปีเนี่ย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือบ่ทันได้บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำต้องมาแบกดราม่าที่หนักมากๆค่ะต้องมาแบกดราม่าที่ เป็นดราม่าที่เอ้ยหนูไม่ได้ผิดอะไรทำไมคนถึงมาดราม่าหนูขนาดนั้น ซึ่งน้องเพลงเองก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆ มาจนฮอดซุมื้อนี้ค่อยออกงานนำคุณแม่ แพรวพราวแสงทองค่อยออกงานกับทางวงแสงทองค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะก็เห็นว่าไปอัปเดตบ้าน อัปเดตบ้านที่สร้างให้พ่อแม่อยู่นะคะ เป็นบ้านหลังน้อยๆของเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่ากะด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะแบบอายุแค่เนี่ยสิบเจ็ดปีสามารถสร้างบ้านให้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว สามารถเฮ็ดให้ครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สามารถเฮ็ดให้ครอบครัวมีฐานะที่ดีขึ้นนั่นแหละค่ะ พี่น้องบอกง่ายๆซะก็มีการอัปเดตบ้านเห็นทางไลฟ์สดอยู่เป็นนางบอกกับน้องว่าให้น้องนะเฮ็ดงานบ้านแทนเพราะว่าตัวพี่เพลงเองก็ต้องไปออกงานไปรับงานต่างจังหวัดบ่อยก็ไม่ได้มีเวลามาอยู่บ้านเหมือนแต่ก่อน ก็ให้น้องรับหน้าที่ตรงนี้แทนไม่ว่าจะเป็นการกรอกน้ำกวาดเฮือนล้างถ้วยล้างซ้ำเฮ็ดให้กินซอยพ่อซอยแม่ก็สิเป็นน้องนะคะได้เฮ็ดแทนก็มีการอัปเดตบ้านนะคะ บอกว่าน้องเพลงจะต่อเติมห้องครัวโรงจอดรถและออฟฟิศเล็กๆ ข้างบน สู้ๆคุณหมายถึงสี่กับเป็นการถ่ายภาพกับโครงสร้างบ้านที่กำลังสร้างอยู่ มีการเฮ็ดออฟฟิศเล็กๆ เพื่อที่จะทำงานแล้วก็ทำโรงจอดรถเพิ่มแล้วก็ทำโรงครัวเพิ่มนะคะสำหรับบ้านหลังน้อยๆของเพิ่นเห็นบ้านกับเป็นตาอยู่ดีล่ะพี่น้องกำลังเก็บรายละเอียดผามงผาม่านกับบ่ทันมีดอกเพราะว่า เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะก็ค่อยๆเฮ็ดไปได้เงินมาหลอกมาไล่มาได้เงินค่าจุงค่าจ้างมากก็เอาไปปรับปรุงเอาไปเพิ่มเติมเสริมแต่งบ้านนะคะ จากที่เห็นมาเนาะแล้วล่าสุดนะคะ จากยอดวิวของน้องเพลงพิมพ์ลดาจากที่ซอนได้ไปเบิ่งเมื่อกี้ชั่วโมงที่ผ่านมาณตอนนี้นะคะปล่อยมาตั้งแต่สามตุลาปีที่แล้วพี่น้องจนฮอดตอนนี้ สามสิบสาม ล้านวิวแล้วนะคะ สามสิบสาม ล้านจากสามสิบสี่ ล้านวิวแล้วทะยานสู่ สามสิบสี่ ล้านวิว และมันก็มีทาง FC เอามาโพสต์นี่แหละ เป็นประเด็นประเด็นที่มีคนออกมาวิจารณ์หนักมากๆในเรื่องเรื่องนี้ก็คือหลายๆคนกับพ่อศีรษะคนยูวามันมีกระแสว่าน้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยร้องเพลงเสียงไหลขนาดเพลงเจ้าของเองยังไหลเลยซุมื้อนี้ก็ยังไหล แล้วก็ FC ก็มาโพสต์บอกว่าเสียงไหลยังไงยอดวิวต่างหากที่ไหล สามสิบสาม ล้านวิวแล้วจ้า รับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube พี พี Music Official นะคะนั่นก็คือช่องทางอ่ะคุณแม่เพียวพาวนั่นแหละ มีการลงคลิปน้องเพลงเป็นคลิปร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนไว้วันที่ อ่าเดือนตุลาเนาะไปตั้งแต่เดือนตุลาเจ็ดเดือนที่แล้วในปีที่แล้วนั่นแหละแล้วก็เป็นเพลงที่มีกระแสหลายๆคนก็รู้จัก ฮอยใจบั้งไฟแสนในนามน้องเพลงพิมพ์ลดาร้องแต่ว่าคนที่ถือลิขสิทธิ์นะคะนั่นก็คือทางวิวันฟินแลนด์นะคะโตเกียวมิวสิกนะคะก็ต้องขอย้ำไว้ตรงนี้ด้วยว่าลิขสิทธิ์ก็คืออยู่ทางนั้นแต่ว่าเจ้าตัวเองหรือว่าศิลปินนั่นก็คือน้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็มีดราม่าอยู่เนาะ แล้วมาที่นี่พี่น้องมาเปิดคอมเมนต์พี่น้องจะเปิดคอมเมนต์แล้วก็อยากให้ช่วยกันพิจารณาว่าเห็นควรหรือไม่จากการคอมเมนต์ถกเถียงกันไปในประเด็นประเด็นนี้รับคอมเมนต์นะคะก็บอกว่ากระแสตีออกไปหลายทางอะไรบางคอมเมนต์ก็บอกว่า เออเพลงใหม่เดี๋ยวก็รู้จะได้อยู่ต่อไหมแต่เพลงนี้เนื้อหาเพราะจริงๆมันมาจังซี่ออกเพลงใหม่มาเดี๋ยวกับหูว่าสิดังหรือสิปังหรือสิดับบ่ดับนะคะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์อีกว่า เห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือคลิปหนึ่งหัวหน้าค่ายบอกว่านักร้องรถแห่ร้องเพลงนี้และกระทำนักร้องว่าร้องได้บ่น้อเพลงนี้อยากร้องได้เด้มันสิไหลบ่คือเป็นการแซะกันมากๆไม่ว่าใครจะเอาไปร้องก็เอามาเปรียบเทียบกับน้องเพลงพิมพ์ลดาหมองนี่สาวเนยบ่เห็นด้วยมากๆนะคะเพราะว่า เราไม่ควรจะเอาเสียงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าเสียงแต่ละคนนั้นเอกลักษณ์บ่คือกันเจะเห็นบ่ขันศิริพรบ่อำไพพงษ์เสียงแหบว่าซั่นแล้วยังเป็นนักร้องระดับประเทศใดเพราะว่าเสียงเรามันเป็นเอกลักษณ์ไงพี่น้องอยากให้เข้าใจในหม่องนี้แล้วก็มีคนบอกว่า เนี่ยแหละคอมเมนต์นี้ก็คือแรงมากๆคนเนรคุณสมควรแล้วที่เจอแบบนี้แต่ก่อนคุณเคยรักน้องชอบน้องก็เพราะว่าตัวน้องตอนนั้นยังไม่ได้มีการคืนสัญญา นั่นแหละ พี่น้อง แล้วก็มีคนมาตอบกับบอกว่าน้องเนรคุณตรงไหนอย่ามีอคติค่ะ เมื่อมีโอกาสให้น้องเลือกน้องก็ต้องเลือก อาจจะไม่ถูกใจใครแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครค่ะ คอมเมนต์นี้ก็คือพูดถูกนะคะ ในประเด็นประเด็นนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าสงสารน้องเนาะโดนด่าว่าเกือบทุกคลิป แต่น้องยังยิ้มได้และเก่งที่สุดโดนว่าทุกวันแต่ยังยิ้มออกมานับถือใจน้องจริง ๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ เสียงบ่ดีกะซางดังกว่าคนเสียงดีบางคนก็ว่าจังซี่ คือเพลงจะดังเนาะพี่น้องมันกะสิว่าจังได๋ล่ะเพลงมันเป็นจังหวะของมันจังหวะชีวิตของคนน่ะเนาะบางเพลงคนก็ว่าเอ้ย เพลงไม่เห็นสนุกเลยทำไมดังได้ บางคนก็ว่าเพลงม่วนปานนี้คือบ่ดัง เขาเอิ้นว่าจังหวะชีวิตจังหวะเพลงพี่น้อง เพลงมันเลือกคนคนเลือกเพลงมันเป็นเรื่องที่มันมีมานานนมแล้ว เพลงนี้อาจจะเลือกน้องเพลง ผู้อื่นร้องอาจจะบ่ดังคือน้องเพลงก็ได้หรือว่า หรือว่าผู้อื่นร้องอาจจะดังมันก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วก็เป็นน้องเพลงที่ได้ร้องเพลงนี้ฮอยใจบั้งไฟแสนต้นฉบับพี่น้องอย่าเถียงกัน เมื่อเจ็ดเดือนก่อนไม่ใช่เยี่ยงนี้หรอกค่ะเพิ่นว่าจังซี่ ลองลองไปเบิ่งคอมเมนต์ตอนเพลงนี้ออกมาใหม่ๆ สมบูรณ์แบบทุกอย่าง เพิ่งจะมาเสียงไหลหลังจากวันที่น้องประกาศคืนสัญญา อยู่กับหมอลำ คุณแม่แพรวพราวจึงกลายเป็นความเกลียดชัง แซะว่าน้องเนรคุณดราม่าต่างๆ นานาเท่าที่จะขุดขึ้นมาได้ เออ พี่น้อง แบบไร้สติไร้มารยาทอย่างมาก เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะน้องพิมพิมรดาแสงทอง คนเรานะคะ มีผิดพลาดกันได้ เพิ่นเป็นคนภาคกลางเพิ่นก็ให้กำลังใจน้องนะคะ ค่อยเสพผลงานของน้องนะคะ อยู่เรื่อยๆสำหรับคอมเมนต์คอมเมนต์นี้ แล้วก็มีคนมาบอกว่าสำหรับเพลงเพลงนี้ ใน YouTube เพราะจริงค่ะ แต่เวลาน้องร้องสดควบคุมเสียงไม่ค่อยได้ ทุกวันนี้ก็ต้องควบคุมเสียงไม่ได้อยู่ ยิ่งเพลงเร็ว ยิ่งต้องเต้นไปด้วยเสียงน้องยิ่งเพี้ยนยิ่งไหล น้องต้องแข็งแรงกว่านี้ อันนี้ไม่ได้อคตินะคะ แต่พูดในนามคนฟัง ยกตัวอย่างน้องน้ำตาล เป็นคนร้องเพลงไม่เป็นเลยค่ะ ไม่เพราะด้วย แต่น้องเป็นคนที่ฝึกฝนบ่อยๆ ฝึกฝนทุกวันจนทำให้ควบคุมเสียงตัวเองได้ในตอนนี้ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เป็นกลางมากๆ จากการที่อ่านมานะคะ เพราะว่ามันมีหลายคอมเมนต์อะไรที่มาว่าให้น้อง ยกตัวอย่างหลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่ไม่อ่านกะบอกถึงเรื่องเพลงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่า ทางด่านคนเอามาโพสต์เพิ่นก็มาโพสต์ว่าเสียงไหลตรงไหน ยอดวิวต่างหากที่ไหล แล้วก็มีคนจับประเด็นผิดว่าเอาเพลงนี้มันเป็นเพลงของผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่เพื่อนฟินแลนด์เป็นคนถือลิขสิทธิ์นี่จะมาพูดเอาดีใส่น้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้ และหลายๆคนที่บอกว่าเวลาพูดอ่ะค่อยช่วยให้เครดิตเพื่อนฟินแลนด์ด้วย ช่วยบอกด้วยว่าเพลงนี้คนที่สร้างมาคนที่ปั้นมาคือใคร น้องก็เว้าอยู่ในบางคลิปบางคลิปน้องบ่ได้บอกน้องก็เคยออกมาเว้าถึงประเด็นประเด็นนี้อยู่ว่า ก็ขอบคุณพี่ฟินแลนด์ขอบคุณพ่อบิ๊กตลอดนะคะ ในเรื่องเรื่องนี้ ก็มีบางคลิปที่ไม่ขอบคุณ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ขอบคุณตลอดทุกคลิป แล้วก็พอมองอีกมุมนึงก็เห็นใจทางด้านที่เป็นคนถือลิขสิทธิ์ ให้น้องร้องฟรี แต่บาง FC บางคนก็เกินไป FC ของน้องนะคะ ก็บอกว่ามันเป็นเพลงของน้องทำไมน้องจะไม่มีสิทธิ์ ทั้งทั้งที่เอาง่ายๆเพลงนี้ก็มีสิทธิ์ห้าสิบห้าสิบคนร้องคนสร้างเพลงคนถือลิขสิทธิ์ อืม ถือลิขสิทธิ์นี่ก็คือสูงสุดแล้วพี่น้องง่ายสุดแล้วในบรรดาเพลงทุกเพลงในประเทศไทยและก็ในโลกนี้บ่ว่าจะสิดังมาแต่ไสก็ตาม คือจังเปรียบเทียบพี่ตั๊กแตนนั่นแหละ เพลงเราเป็นร้อยล้านเป็นสิบล้าน เพลงแต่สมัยเดี๋ยวแต่สมัยเราอยู่ค่ายเก่านั่นแหละดังว่าซั่นเด้สมัยตะกี้ซุมื้อนี้เจ็ดคำเราก็ยังร้องบ่ได้ก็มีพี่เอพี่เอศุภชัยตัว มาซื้อลิขสิทธิ์ให้เราเราจังร้องได้นั่นแหละคันมื้อใดที่เพื่อนพี่แลนเว้าขึ้นมาว่า ไม่ให้ใครนำเพลงนี้ไปร้อง แม้แต่น้องเพลงก็ร้องไม่ได้ เออ คุณแม่แพรวพราวก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มาให้น้องเพลงร้องนะ ถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ อ่ะ ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มาให้ร้องเลยบ่แม่นตาน้องเพลงบ่ว่าสิเป็นรถฮงรถแห่ศิลปินอินดี้ศิลปินหมอลำทุกแขนง งานบ่สามารถเอาเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ไปร้องได้คันผู้ใหญ่ฟินแลนด์ออกมาประกาศชัดว่าจะเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลงนี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ให้พี่น้องเข้าใจในเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะคะให้เข้าใจในคนที่ออกมาด่ามาว่าน้องน้องก็แค่เด็กน้อยผู้หนึงเนาะบางเรื่องที่บ่สมควรด่าก็บ่บ่ไปด่าน้องก็ดีที่สุดแล้ว แต่บางเรื่องที่พี่น้องบ่พอใจในเรื่องคำเว้าของน้อง หรือพฤติกรรมของน้องที่มันอาจจะดูแก่แดดไปที่พี่น้องมาเม่นกันนะนะว่าน้องนะแก่แดด อันนี้ก็อยากให้ไตร่ตรองดีๆแล้วก็อันใดที่ว่าคนเม่นก็บ่เป็นตาเม่นเพราะว่าซุมื้อนี้มันมันเลวโลกโซเชียลมันแรงมันแรงแล้วก็เม่นไปนิดเดียวมันก็เห็นหมดประเทศแล้วอะนะ พี่น้องอยากให้พี่น้องมีสติในการคอมเมนต์แล้วก็มีสติในการวิจารณ์บุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าถึงเรื่องของเพลงพิมพ์ลดานะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยค่ะ